คุณเชื่อไหมว่าหนี้ก้อนโตของคุณอาจกำลังจะหมดลงในอีกไม่นานนี้ โดยเฉพาะถ้าคุณอยู่ในสามราศีต่อไปนี้ ฟังให้ดีนะ เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณว่า ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยน ราศีแรก ราศีเมษ คนเมษมักเป็นนักสู้ตัวจริง แบกรับภาระหลายอย่างโดยไม่บ่น หลายคนเป็นเสาหลักของบ้าน ต้องแบกทั้งหนี้ครอบครัว หนี้ธุรกิจ และความคาดหวังของคนรอบตัว ถึงแม้จะเหนื่อยแทบขาดใจ แต่คุณก็ยังไม่ยอมแพ้ ข่าวดีคือ ตั้งแต่ปลายเดือนนี้ไป ดาวการเงินเริ่มหนุนดวงคุณแรงมาก มีเกณฑ์ได้เงินก้อน เงินที่รอคอย หรือได้รับการอนุมัติจากสถาบันการเงินแบบฟลุกๆ บางคนอาจขายของได้แบบไม่คาดคิด หรือมีคนกลับมาคืนเงินเก่า สิ่งที่เคยติดขัด เหมือนถูกปลดล็อก ขอเพียงอย่าท้อ อย่าหยุดเชื่อในตัวเอง เพราะหนี้ที่หนักแค่ไหน ก็จะเริ่มเบาลงเรื่อยๆ ราศีที่สอง ราศีสิงห์ ราศีนี้ที่ผ่านมาเหมือนวิ่งไล่ความฝันโดยมีหนี้วิ่งตามตลอด บางคนเป็นหนี้เพราะลงทุน บางคนเป็นหนี้เพราะช่วยคนอื่น ช่วงก่อนหน้านี้อาจรู้สึกเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง หมุนเงินแทบไม่ทัน แต่ตอนนี้ดวงผู้ใหญ่เริ่มเปิด ผู้ใหญ่จะช่วยเหลือ ผู้ใหญ่จะเห็นคุณค่า และจะยื่นโอกาสที่ไม่คิดว่าจะได้ บางคนได้ลูกค้าใหม่ บางคนได้เงินพิเศษ ได้งานเสริม หรือได้รับการลดหย่อนตัดยอดหนี้ หนี้เก่าที่เคยกลัวจะไม่มีวันหมด กำลังจะหมดลงแบบไม่รู้ตัว ถ้าใครคิดจะขายของ ขอให้รีบนะ เพราะจังหวะนี้จะขายออกไว ได้เงินก้อนมาเคลียร์หนี้สวยๆ ราศีที่สาม ราศีมีน คนราศีมีนไม่ค่อยบอกใครว่าตัวเองลำบากแค่ไหน แต่ข้างในใจแบกอะไรไว้เยอะมาก หนี้บางก้อนก็ไม่ได้ก่อเอง แต่ก็ต้องรับผิดชอบ เพราะเป็นคนใจดี ใจอ่อน และเป็นคนที่รักครอบครัวมาก แต่ตอนนี้บุญที่เคยทำเริ่มส่งผล ใครเคยช่วยคนไว้ จะได้รับความช่วยเหลือกลับคืนมา ใครเคยขอพรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเริ่มเห็นปาฏิหาริย์ มีโอกาสได้เงินคืนแบบไม่คาดคิด หรือมีช่องทางใหม่ๆ ให้เงินหมุนคล่องขึ้น ความหนักใจที่สะสมมานานจะเริ่มจางหายไป เหมือนสวรรค์เมตตา และจะมีคนช่วยคุณออกจากความลำบากแบบอบอุ่นใจที่สุด ทั้งสามราศีนี้คือ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีมีน ที่ดวงเริ่มคลี่คลายเรื่องการเงิน และมีเกณฑ์ปลดหนี้ก้อนใหญ่ได้ในระยะเวลาไม่นานนี้ อย่าลืมตั้งจิตขอพรทุกวันก่อนนอนว่า ขอให้หนี้สินของข้าพเจ้าหมด โดยไม่เบียดเบียนใคร ขอให้เงินไหลมาอย่างถูกต้อง ขอให้ข้าพเจ้ามีอิสรภาพทางการเงินโดยเร็วเทิน แล้วนอนหลับไปด้วยรอยยิ้ม เชื่อเถอะว่าปาฏิหาริย์มีจริง โดยเฉพาะกับคนที่ยังสู้ ยังอดทน และยังมีเมตตาแม้ในวันที่ตัวเองยังไม่ไหว ดวงดีมันเลือกได้ ถ้ารู้ทันจากป้าแว่นค่ะ